วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไล่ทุบเอาชนะ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย 3-0 เกมประเดิมชัย ในศึกวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 30 สิงหาคม 66 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมาณ สนามชาติชายฮอลล์ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล นำทีมลงประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A นัดแรกด้วยการพบกับตบสาวแดนจิงโจ้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย ผลปรากฏว่า ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะ ตบสาวแดนจิงโจ้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย ไป 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-14 26-16 สำหรับตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่ 2 ด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย ในวันศุกร์ที่วันที่ 1 กันยายนนี้ที่สนามชาติชายฮอลล์ เวลา 18 นาฬิกา